สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะนำเสนอนะครับ ราคาพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ จะเป็นราคาประมาณการนะครับ ตั้งแต่พระสวยนะครับ จนถึงไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ที่ทางเรานะครับได้รวบรวมนะครับ และทำสถิติออกมานะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงไปรับชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับขุนแผนหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวปี 2497 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,500 บาทจนถึง 4,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระพุทธชินราชมงคลถาวรปี 2543 เนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 4,500 บาทจนถึง 5,800 บาทครับ รายการต่อไปครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดพ่อท่านจำเนียนวัดต้นเลียบปี 2539 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 5,000 จนถึง 6,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตาเสียนแหลมหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงปี 2547 เนื้อทองผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 3,000 บาทครับ รายการต่อไปครับพระแก้วเล็บมือหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 2492 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 3,500 บาทจนถึง 4,500 บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อหลวงพ่อสอนวัดป่าเลไลเนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 150,000 บาทจนถึง 200,000 บาทครับรายการต่อไปครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นบัวรอบก้นลายเซ็นปี 2508 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 250,000 บาทจนถึง 300,000 บาทครับรายการต่อไปครับพระกิ่งบรมครูหลวงพ่อเต๋วัดสามงามประมาณปี 2513 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 300,000 จนถึง 350,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปี 2481 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,100,000 บาทจนถึง 1,300,000 บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับพระหน้าปกเจ้าคุณสนิทวัดท้ายตลาดปี 2456 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 650,000 บาทจนถึง 900,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหานะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีพระนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับครั้งหน้าใครอยากได้พระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe YouTube ของเราด้วยนะครับกับ YouTube พระเครื่อง3มิตินะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ